โอพระชุม
พี่น้องที่รัก โดยปกติในความรู้สึกของเรา และความรู้สึกของมนุษย์ทั่วไป มักจะให้เครดิต ทิศตะวันออก มากกว่าทิศตะวันตก มักจะให้เครดิตทิศเหนือ มากกว่าทิศใต้ เราให้เครดิต เรามองทิศตะวันออกว่าเป็นบวก และมองทิศตะวันตกว่าเป็นลบ เพราะว่าทิศตะวันออก หมายถึงรุ่งอรุณ หมายถึงแสงสว่าง ส่วนทิศตะวันตกนั้น หมายถึงอัสดง หมายถึงความมืดมิด หมายถึงราตรีกาล หรือทางศาสนาหมายถึงบาป วันนี้ศิษย์สองคนขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ได้เดินทางจากกรุงเยรูซาเล็ม ไปที่หมู่บ้านเอมมาอุส ซึ่งหมู่บ้านเอมมาอุสนั้นอยู่ห่างจากกรุงเยรูซาเล็มไปทางทิศตะวันออกเป็นระยะทางสิบเอ็ดกิโลเมตร ทำไม ศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า จึงจำพระองค์ไม่ได้ เพราะว่าโดยสมมติฐานแล้วเรามั่นใจว่า สองคนนี้ เคยติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เพราะฉะนั้นเขาคงไม่ได้สนใจเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสามวันก่อนก็คือเรื่องที่พระเยซูคริสต์เจ้า แบกไม้กางเขน เรื่องที่พระเยซูคริสต์เจ้าถูกตรึงบนไม้กางเขนสิ้นพระชนม์และถูกฝังไว้ มันเป็นหัวข้อสำคัญที่เขาสองคนนั้นสนทนากันในระหว่างเดินทางจากกรุงเยรูซาเล็มไปเอมมาอุส เขาให้ความสนใจเรื่องขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า แต่ทำไมเวลาที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาพบเขาเขาจำพระองค์ไม่ได้ นี่น่าจะเป็นคำถาม ที่เราสามารถที่จะไตร่ตรองได้ พี่น้องสาเหตุที่เขาจำพระองค์ไม่ได้นั้น อาจจะมีหลายปัจจัย ปัจจัยแรกนั้น ตามความหมายที่ว่าไปแล้ว ก็คือว่าเขากำลังมุ่งไปสู่ ทิศตะวันตก ทิศตะวันตกนั้นหมายถึงความมืด หมายถึงราตรีกาล หมายถึงความขุ่นมัว เพราะนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เราไปจับปลา ถ้าหากว่า น้ำขุ่น แม้ว่าจะมีปลาอยู่ แต่เรามองไม่เห็นปลา เพราะนั้นในสภาพของความหมายของการเดินทางไปทิศตะวันตกนั้นหมายถึงสภาพของจิตใจของสาวกสองคนนี้กำลังขุ่นมัว กำลังอยู่ในความมืด กำลังตกใจกลัวกำลังท้อแท้กำลังสิ้นหวัง เพราะนั้นจิตใจมันไม่ปกติจิตใจมันขุ่นมัว ก็พลอยทำให้สายตาของเขานั้นมองไม่เห็นองค์พระเยซูคริสต์เจ้า จำพระองค์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่รัก เราจะเห็นว่า สาวกสองคนนี้กำลังจมปลักอยู่กับความเศร้า ของการที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้สิ้นพระชนหรือว่าได้ตาย แต่เขายังไม่ได้มีความชื่นชมยินดีกับการที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้กลับคืนชีพ เพราะว่าจริงๆวันนี้วันที่เขาเดินทางนะ เป็นวันอาทิตย์ปัสกา และวันนี้และเวลาที่เขาเดินทางนั้นเป็นวันเป็นเวลาที่ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดิน นั่นแสดงว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นพระองค์เสด็จกลับคืนชีพตั้งแต่เช้าแล้ว เป็นวันเดียวกัน แต่ทำไมจิตใจของเขานั้นยังจมปลักอยู่กับความตาย ทำไมไม่มาชื่นชมยินดีกับการกลับคืนชีพขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เขาจึงจำพระองค์ไม่ได้ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นคริสตชนนั้น เราไม่ได้จมปลักกับการตายขององค์พระเยซูคริสต์เจ้ากับความเศร้าโศก แต่เราต้องมีความชื่นชมยินดีกับการกลับคืนชีพ กับการเอาชนะบาปและความตายขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เราจึงจะจำพระองค์ได้ ประการต่อมาพี่น้อง เราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าในเหตุการณ์นี้พระองค์ให้แบบอย่างแก่เรามากมาย ประการแรก พระองค์รู้ รู้ว่าบรรดาศิษย์ของพระองค์ที่ติดตามพระองค์ตลอดระยะเวลาสามปีนั้นมีความคาดหวังในพระองค์อย่างสูง คาดหวังในพระองค์อย่างสูงเลย แต่เมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนอย่างอัปยศอดสูเนี่ย พระองค์รู้ว่าศิษย์ของพระองค์นั้น สิ้นหวังสักแค่ไหน เพราะฉะนั้น สิ่งแรกที่พระองค์ต้องทำหลังจากที่พระองค์เสด็จกลับคืนชีพแล้วก็คือพระองค์ต้องเสด็จไปบรรเทาใจศิษย์ของพระองค์ เห็นไหมครับ พระองค์เสด็จบรรเทาใจกับใครเป็นคนแรก กับมารีชาวมักดาลา พระองค์เสด็จไปปลอบใจกับศิษย์ทั้งสิบเอ็ดคน ที่หลบอยู่ในห้องชั้นบน และพระองค์เสด็จมาปลอบใจศิษย์สองคนนี้ ที่กำลังเดินทางไปเอมมาอุสที่กำลังท้อแท้ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นศิษย์ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า หน้าที่ของเราประการหนึ่ง ก็คือว่า เราต้องบรรเทาใจ คนที่กำลังมีความทุกข์โศก คนที่กำลังอยู่ในปัญหา คนที่อยู่ใน ความยากลำบาก เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว สัตบุรุษวัดของเรา ก็เดินทางไปบรรเทาใจ กับพี่น้อง ที่อยู่ชายแดนที่ต้องอพยพ จากภัยสงคราม อันนี้ก็เป็นการเลียนแบบการดำเนินตาม ที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ได้เป็นแบบอย่างก็คือการบรรเทาใจ ประการต่อมาพี่น้อง พระเยซูคริสต์เจ้าให้แบบอย่างกับเรา ก็คือว่า พระองค์ ไม่ถือตัว ปกติเรา จะชอบเพื่อนมนุษย์ที่เป็นคนที่มีความสุภาพไม่ถือตัว เขาเรียกว่า ไม่ต้องไม่ต้องท่ามาก ง่ายๆนะครับ เราเห็นตรงไหนที่พระเยซูเจ้าไม่ถือตัว เราเห็นตรงที่ว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้น พระองค์เป็นพระเป็นเจ้าเสด็จกลับคืนชีพแล้วแต่พระองค์มาเป็นเพื่อนร่วมทางกับศิษย์สองคนนี้ อันนี้ก็ยังไม่ชัดถามว่าไม่ถือตัวนั้นมองตรงไหนอีก ตรงที่ศิษย์สองคนนี้เชิญพระเยซูคริสต์เจ้าไปร่วมรับประทานอาหารในบ้าน ถ้าเป็นคนที่ถือตัวก็จะบอกว่าโอ้ยนะไม่ทานเลยพวกเองหรอกเองมันคนต่ำต้อย เองมันคนชั้นต่ำฉันมันไฮโซฉันกลับคืนชีพแล้วฉันไม่มาเกลือกลัวกับคนบาปหรอก พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ทำแบบนั้นพระองค์ไม่ถือตัว แม้ว่าพระองค์จะเป็นพระเป็นเจ้าทรงกลับคืนชีพแล้วแต่พระองค์อยู่ใกล้ชิดร่วมโต๊ะ กับ คนบาปกับศิษย์สองคนนั้นโดยปกติแล้วคนเรานั้น จะรับประทานอาหารร่วมกันมันต้องคบกันแบบสนิทใจ ปกติจะไม่คบจะไม่รับประทานอาหารกับคนแปลกหน้า แต่พระเยซูคริสต์เจ้านั้นไม่ถือว่าใครเป็นคนแปลกหน้าพระองค์ไม่ถือตัวพระองค์พร้อมที่จะเป็นเพื่อนพระองค์พร้อมที่จะบรรเทาใจพระองค์พร้อมที่จะทานอาหารกับทุกคนแม้แต่ศิษย์สองคนนี้ เพราะนั้นประการนี้ก็น่าที่จะเป็นแบบอย่างสำหรับเราก็คือการไม่ถือตัว ประการต่อมาพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ พร้อมที่จะเสด็จเข้าไปสู่บ้าน ของ เราทุกคน ขึ้นอยู่กับว่าเราเชื้อเชิญพระองค์หรือเปล่า เราสังเกตว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ก็ทำท่าจะเดินเลยไปเหมือนกัน แต่ว่าเมื่อศิษย์สองคนนั้นเชิญพระองค์พระองค์ก็พร้อมที่จะเป็นแขก พร้อมที่จะเข้ามาอยู่ในบ้าน และที่สุดนั้นศิษย์สองคนนั้นก็มีความชื่นชมยินดี เมื่อไหร่ก็ตามที่มีพระอยู่ในบ้าน เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเชิญพระมาประทับในหัวใจในบ้านของเรา เมื่อนั้นบ้านของเราจะมีความสุขเหมือนศิษย์สองคน แต่เมื่อไหร่ที่ไม่มีพระอยู่ในบ้าน ตรงกันข้าม นอกจากไม่ต้อนรับบางทีเราก็ไล่พระนั้นออกจากบ้าน เมื่อผัวเมียทะเลาะกัน เมื่อผัวเมียไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน เมื่อสมาชิกในบ้านไม่รักกัน นั่นแหละเพราะว่าไม่มีพระ และเมื่อทะเลาะกันเราก็ไล่พระออกจากบ้าน บ้านของเราก็ไม่มีความสุข ศิษย์สองคนนี้มีความสุขเพราะว่าเขาเชื้อเชิญพระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในบ้าน ประการสุดท้ายพี่น้อง คำสองคำที่มีความหมาย ก็คือว่าศิษย์สองคนนี้จำพระเยซูคริสต์เจ้าได้ เมื่อพระองค์บิ ขนมปัง คำว่าบินั้น หมายถึงการยอมแตก การยอมถูกฉีก พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เป็นปังทรงชีวิต พระองค์ยอมถูกฉีก ถูกทุบถูกตี เนื้อตัวของพระองค์แตก เลือดของพระองค์ไหลออกมา นี่คือการ ยอมถูกฉีก ถูกแบ่งและก็ยอมเป็นอาหาร เลี้ยงจิตวิญญาณของเรา เพราะฉะนั้นคนจะจำ เราได้ว่าเราเป็นคริสตชน ก็ต่อเมื่อเรายอมถูกฉีกถูกตี พระสันตะปาปาจอห์นปอนที่สองบุญยราศีล่าสุดของพระศาสนจักร โด่งดังไปทั่วโลกไม่ใช่เพราะว่าพระองค์เสด็จ ไปทั่วโลกหนึ่งร้อยห้าสิบประเทศเท่านั้น แต่เหตุการณ์ที่สำคัญก็คือว่า พระองค์ถูกยิง พระองค์ยอมเจ็บ และที่สำคัญพระองค์เสด็จไปในคุกเพื่อที่จะ ไปบอกว่า อาลีอากา เจ้ายิงข้าไม่เป็นไร ข้าอภัยให้เจ้า เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพระสันตะปาปานั้นมีชื่อเสียงไม่ใช่เพราะว่าพระองค์เป็นประมุขสูงสุด ของคริสตศาสนา ไม่ใช่พระองค์ครองราชย์นานเป็นอันดับสามรองจากนักบุญเปโตรและนักบุญปีโอ ไม่ใช่ แต่เพราะว่าเหตุการณ์นี้ด้วยแล้วก็สำคัญด้วย คำที่สองที่ทำให้เขาจำพระองค์ได้ นอกจากพระองค์บิขนมปังแล้วพระองค์ยื่นขนมปังนั้นให้กับ เขา อาจจะเป็นไปได้ว่าศิษย์สองคนนี้อาจจะอยู่ในเหตุการณ์ ที่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทวีขนมปังเลี้ยงคน ห้าพัน คน เพราะฉะนั้นเขาจำเหตุการณ์ที่พระองค์ทวีขนมปังเลี้ยงคน ห้าพัน คนทวีขนมปังแล้วพระองค์ก็นำขนมปังนั้นยื่นให้กับบรรดาประชาชน ซึ่งมีผู้ชาย ห้าพัน คน และขนมปังนั้นนะก็ได้ถูกเลี้ยง บรรดาผู้ที่ติดตามพระองค์อิ่มหนำแล้วก็เหลืออีกสิบสองกระบุง เพราะฉะนั้นคนจำ ศิษย์ของพระองค์จำพระองค์ได้ตอนที่พระองค์ยื่นขนมปังให้ เพราะฉะนั้นคนจะจำคนจะรู้ว่าเราเป็นศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ต่อเมื่อเราเป็นผู้ให้ เรารู้จักให้ ถ้าหากว่าเราเป็นคนเห็นแก่ตัว เราถนัดแต่เป็นผู้รับ คนเขาจะมองไม่เห็นพระเยซูคริสต์เจ้าในตัวเรา แล้วเขา จะไม่รู้ว่า เอ๊ะการเป็นคริสตชนคนของพระคริสต์มันเด่นตรงไหน เพราะฉะนั้นลักษณะเด่นประการหนึ่งของคนที่เป็นศิษย์ติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของคนที่เป็นคาทอลิกของคนที่เป็นคริสตังก็คือการรู้จักหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับคนอื่น เพราะนั้นศิษย์จำพระองค์ได้ตอนที่พระองค์บิขนมปังและยื่นให้เขา คนทั้งหลายจะจำเราได้จะรู้ว่าเราเป็นศิษย์ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อเรารู้จักหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเช่นเดียวกัน พี่น้องที่รัก ขอพระเป็นเจ้าพระองค์อำนวยพรให้พวกเรามีพละกำลังที่จะติดตามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า มีพละกำลังที่จะเป็นแสงสว่าง มีพละกำลังที่จะหยิบยื่น ความดีความสุข มีพละกำลังที่จะเป็นผู้บรรเทาใจ และมีพละกำลังที่จะประกาศข่าวดีขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเหมือนศิษย์สองคนที่รีบเดินทางจากเอมมาอุสไปที่กรุงเยรูซาเล็มเพื่อจะบอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้ากลับคืนชีพแล้วอย่างแน่นอนเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
เชิญยืน
โอพระชุมพา ของพระบิดา ผู้ทรงเมตตา รับโทษโทสา พระทานชีว